ขาหมูพะโล้ใครว่าทำยากไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าแค่มีหม้อหุงข้าวดีๆแบบนี้นะคะ กดแค่ปุ่มเดียวค่ะ ก็ได้ขาหมูที่เปื่อยนุ่มและก็น่าทานแล้วค่ะ สำหรับส่วนผสมก็ไม่เยอะเลยนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะตัวช่วยของจอยนะคะหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไลซ์ค่ะ มีให้เลือก 6 โปรแกรมนะคะ แค่กดปุ่มเดียวก็ได้เมนูที่ต้องการแล้วค่ะ แล้วก็มีโปรแกรมตุ๋นด้วยค่ะ นี่จอยก็จะกดตุ๋นไปเลย แค่นี้ก็นั่งรอสวยๆได้แล้วค่ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูขาหมูของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะหั่นได้ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบทานเมนูนี้นะคะ ต้องลองเลยค่ะ จอย confirm เลยนะคะว่าทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ แต่ว่าใครที่จดสูตรไม่ทันนะคะ สามารถไปชมย้อนหลังได้ค่ะ ที่ Sharp WE Club นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะ